ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ เดี๋ยวยายพาไปส่องปลาก่อน ปลา โอ้ยปวดเอว ไปส่องว่าปลาเนี่ย ปลามันลงแล้วมีคนมาเยี่ยมปานะเขาใส่ตูงอยู่ ลงปากท่อเลยเนาะ มีปลาเปล่าเห็นแต่อีปู เห็นอีปูวับวับลงนี่ไปใส่แล้ววะ โอ้นี่ไง อืม นี่ปู ปูนา เห็นไหมปูนาเนี่ย นี่นี่ปูนา โอ้ ไปแล้ว ไปแล้วนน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 น ไปแล้ว ไปแล้วใบตองก็เข้าใบตองแล้ว ปูนา ปูยามนี้มันก็มันนะคะ แต่ว่ากินมากมันก็ปวดหัวเข่า เออ ปูมันผิดหัวเข่าเลย ผู้เฒ่าเป็น เป็นโรคเก้า หากระปูเขา กระปูมันมันจะขึ้นจับตอน แดดแดดร้อนน่ะ แดดร้อนมันก็ขึ้นจับ ตามโพน อันนี้น่ะไม่ใช่ลายดอกหน้าหอยทางเบิดเปอร์เนี่ย หอย หอยทั้งหมดเนี่ย หอยจุ๊บเนี่ย นี่คือหอยจูบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมางมเอาวันนี้ไม่งมนะขี้เกียจ ไม่ได้ถืออะไรมา นี่หอยจูบ หอยจูบบ้านเรานะ ปล่อยไป หอยจูบ หอยทั้งนั้นนะคะ เก็บแป๊บเดียวได้กำหนึ่งอ่ะ หอย นี่นะหอยขม หอยขมบ้านเราอ่ะ มันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ อีกสักพักนี่มันใหญ่โตมากๆอันนี้ลูกมัน โอ้แม่นเบิดเลย โอ้หอย ยังไม่โต เก็บให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆ นะแม่นเบิดเลย แม่นเบิดละหอยทั้งนั้นโอ้โหโหโห โห เออ ลายแท้ๆลูกมันไม่ใช่แม่มันได้ อ่าลูกน้อยมันนี่ จูบมันไม่ค่อยอันนี้ ลูกน้อยมัน แพะเยอะแยะเลย แม่นเบิดเลย มันยังไม่โตเนี่ย ถ้าโตลูกเบลอ นี่ไงอีปูหูอีปู ปูมันจะอยู่แบบนี้ หอยทางนั้นเลย หอยทางนั้น โอ้ น้ำนี่แห้งหรอ ทางไปนายายอันนี้นะ ข้าวนี่สุกแล้วนี่ ข้าวสุกแล้วเนี่ย ก็จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย อีกสองสามอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วเนี่ย ข้าวอาพูนนะนะ ดก อืม ข้าวนายายไม่รู้เป็นยังไงยังไม่ได้ไปหา ยังไม่ไปดูเลยว่านาเจ้าของเป็นยังไง อื นกหนูปูปีกมากินเลยเนี่ย นกก็กินหนูก็กิน แบ่งหนูกินมั่ง ได้เท่าใดก็กินไป เออดีกว่าไม่ได้สักกระสอบอยู่ชื่อๆมันไม่ได้สักกระสอบได้พี่น้อง แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ เออ อันนี้ข้าว ข้าวไม่ใช่ข้าวอีเตี้ยหรอกอันนี้นะข้าวใหญ่ ถ้าข้าวอีเตี้ยมัน มันต้องออกแล้วอันนี้มันมานเลยเนี่ย นี่มันมานข้าวใหญ่วะ โอ้ข้าวยังมา มาท่วมหัวใช่วะ งามกระโดด หน้าโหลเขาเอาปุ๋ยอะไรใส่วะ คือพี่ลำแท้ ข้าวเขางามอีหลีวะ แต่ข้าว ไม่ใช่ข้าวอีเตี้ยเหรอ ข้าวใหญ่อะ หอย หอยเยอะแยะลูกมันทั้งนั้นหอย ข้าวนี่เสมอเนาะ เสมอภาค ภาพ ไม่ล้ม แต่ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นมันจะล้มหรือเปล่า ถึงน้ำแห้งมันล้มบ่าวะ ข้าวพูน ก็จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ย ข้าวดกยัง มีภูเหล็กไฟใกล้ๆค่ะ ถนนหนทาง ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ โอ้โห งามเนาะข้าวอันนี้เนาะ ข้าวพันธุ์ใหม่ข้าวเกษตรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย สงสัยข้าวเกษตรแน่นอนเลย ยายเบิ่ง โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย